เดี๋ยวขอดูเครื่องหน่อยเปิดไฟนิดนึง
เดิมล้วนครับพี่พี่เล็กยังบอกว่าเอาน้ำยาตรงไหนล้างมาโอ้โห
โอ้นี่ถ้าใช้ไอ้พวกบัสโซ่หรือวินนอนขัดนะมันเงากิ๊กเลยนะ
อันนี้เอาพอเอาน้ำยาฉีดไงแล้วอะไรอะเวลาฉีดน้ำไปมันละลายออกเลยอะ
โอ้เครื่องเขายังดีมากสวยมาก
เดิมครับเดิมหมดทุกอย่าง
วิ่งได้กี่แสนเนี่ย
ซึ่งสองแสนกว่าอีก ตอนเอามาใหม่ๆแค่แปดหมื่นโลมั้ง
เออโอ้โหสภาพสวยสภาพสวย เครื่องไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลย
ไม่มีครับ
ยังกิ๊กอยู่เลยอ่ะ อย่างนี้ก็ เอาไปแต่งเติมเสริมองค์มาหน่อยก็แรงถึง
ครับ
นี่ฮะดูไอ้เครื่องกิ๊กเลยไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลย เอ๊ะใช้มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้ามันมีรั่วมันก็ต้องมีรอยแล้วนะใช่ปะ
ครับ
ใช้มานานเท่าไหร่แล้วนะ
อันนี้ประมาณ สิบเดือนมั้ง
สิบเดือนแล้ว
สิบเดือนครับ เดือนเอามาสิบเดือน
สวยยังสวยนะครับ
เดิมๆไม่ได้ทำอะไรใส่ท่อไปเดียว
คือเราซื้อใช่ใช่เราซื้อรถมือสองเนี่ยถ้าสภาพมันไม่สวยนะเราใช้สิบเดือนเนี่ยมันน่าจะมีคราบน้ำมันออกแล้ว นี่ไม่มีคราบน้ำมันเลยกิ๊กเลยอ่ะ น้ำมันเครื่องกินไหม
ไม่กินครับมีแต่ว่าผมปล่อยยังเกินแล้วผมใส่เพิ่มอีกครึ่งลิตร
อ๋อเราใส่เพิ่มไปนิดนึง
แล้วเพื่อแบบเหมือนคิดใส่ค่าเวลาไปไง
อืมอืมอืม
คือเรายังไม่ว่างที่ว่าจะถ่ายไง
เราก็ใส่เพิ่มไปเขาเรียกว่าใส่เผื่อ
ครับกลัวมัน กลัวมันขาด
เออเออ
นะครับ
เอ๊ะแต่ผมใช้สมัยก่อนมันกินนะมันกินนิดนิด มันกินไม่เยอะหรอก
กิน แล้วก็แต่ ไอ้น้ำมันเครื่องขาดใช่แต่น้ำมันอ่ะสด
ก็ธรรมดารถรุ่นเก่าแหมเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วรถรุ่นใหม่ย่อมประหยัดกว่า
ถ้าได้ถ่ายน้ำมันเครื่องปั๊บโอ้โหน้ำมันประหยัดเลยทีนี้เปลี่ยนกันเลย
อ๋อ อืมอืมอืมโอเคเข้าใจ
แต่ถ้าว่าฝาฝาตัวเนี้ยแข็งกว่าออนิวนะ
อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยเนาะอยู่ที่เราใช้งานด้วยโอ้แจ๋วเลยนะครับนี่นะฮะ โอ้โหสภาพเขาสวยมากเพราะเครื่องยังกิ๊กอยู่เลยดูดิดูสภาพเครื่องดิ ไม่มีรอยเยิ้มเลยอ่ะ แจ๋วเลยอย่างนี้เปลี่ยนท่อมาใบหนึ่ง
ไปเดียว แมปก็ยังไม่ได้แมป เดิมๆขี่เดิมๆดีนะครับ
ถ้ามีแมปมีกล่องก็แรงอีกเอาผมว่าเอาเดิมๆเหนียวๆดีกว่า
ครับ
เนาะถ้าเราไม่อยาก จะไปเพิ่มพลังอะไรมันมาก
เสียตังค์กระเป๋าอีก
เพราะว่ารถรุ่นเก่าๆถ้าเราไปเล่นหนักๆมันก็ทนไม่ไหวอีกอ่ะ
ครับ
เออ สวยๆสภาพสวย แหมใส่ล้อสิบเจ็ดด้วยแน่นอนครับล้อสิบเจ็ดหรือล้อสิบแปดเนี่ย
แปดเท่าไหร่
สิบแปดเลย
ของออนิวเนี่ย
ยกคันนั้นมาใช่ไหม
ครับทั้งรุ่นเลยอะ
อ๋อแจ๋วเลยนะฮะ โหลดแล้วหรือยังหรือว่าแค่นี้เอง
โหลดนิ้วครึ่งครับแต่ยางมันเกมเตี้ย
อ๋อเราใส่ยางบางมันเลยแลซุ้มใหญ่ใช่ไหม
อันนี้เอายางเปอร์เซ็นต์เพื่อนมาใส่
อืม
ยางที่ถอดมา
สวยเลย
เลนโซ่ของเลนโซ่
อืม อ่าสุดยอด ซุ้มมันจะแลดูกว้างเพราะว่ายางแก้มเตี้ย
ครับถ้าหนาไอ้ถ้ายางหนามันจะดูมัน
แม็กสิบแปดด้วยนะฮะมาเดี๋ยวขอดูชุดแหนบหน่อย
แบบเดิมที่ล้าหมดแล้วโคเฟงขาดแล้ว
แหนบจะเป็นสิบสองมิล แหนบชุดบนมีประมาณสี่แผ่นห้าแผ่นนะฮะจะมีแหนบสั้นไล่ระดับไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นแหนบสิบสองมิลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแผ่น บะ แค่นี้ก็จัดได้แล้วใช่ไหม
ครับ
สี่ตันฝาก็เคยเล่นมาแล้วใช่ไหม
ครับ สี่ตันห้าแล้ว
เคยลองมาแล้ว
ครับ
อืมสี่
ห้าตันก็ใส่แต่ว่าไม่ได้ด่วนไงถั่วเขียว
ปกติเราวิ่งอะไรอยู่อ่ะคือใส่อะไรเป็นหลัก
ก็ลำไยกับพวกชุดเล็กพวกพี่อ้นเนี่ยนะ
เออเออ โอ้ลำไยก็หนักเหมือนกันนะ เอาเรื่องนะลำไยเนี่ย
ตันกว่าเนี่ย
อืม ทรงแหนบนี้ก็รับไหวสี่ห้าตัน
ครับแต่อาจจะตีกลับหน่อยนะพี่มันล้าแล้วมันติดมากกับรถนะพี่
เออเออ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับนะฮะ เดี๋ยวขอดูลูกยางมีลูกยาง อ๋อลูกยางเขาตัดบางเลยนะครับลูกยางจะบางนี่ ก็ยังมีลูกยางให้กระเด้งกระเพราอยู่นะฮะอ่า สูงอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่า เขาไม่ได้โหลดเตี้ยนะครับตรงเต็งก็เป็นตรงเต็งเดิม แค่นี้ก็จัดได้แล้วบรรทุกได้แล้ว สี่ตันห้าตัน ถึงแหนบจะน้อยแต่เราก็บรรทุกได้เหมือนกัน ใช้ยางสิบสี่นะครับโอ้โห ถึงจะรุ่นเก่าก็ยังเล้าใจอยู่นะเนี่ยสวยเหมือนกันนะดูเรียบๆดี โอเควันนี้ก็
เดี๋ยวอาจจะคิดคิดเอาใหม่สองพันยี่สิบสงสัยจะยาวอ่ะ
<laughs>
หัวงอกอ่ะพี่ส่งหัวงอกอ่ะจริง
เออ
อันนี้มันแค่หกหกพันหกพันสองร้อยสี่สิบบาท ต่อเดือน
ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้ประมาณเท่าไหร่
สามแสนแปด
สามแสนแปด
ครับ
กี่ปีอะ หกปีใช่ไหมแต่ละผ่อนเบา
ครับ
ผ่อนเบาแล้วก็
สบายไงวิ่งแบบเหมือนทางเที่ยวก็เหลือแล้วเหลือแล้วเหลือเหลือข้างบนแล้วสบายแล้ว
เออเออ ใช่ใช่ เราก็เท่าว่าเขาเรียกว่าเราเอาแบบเบาๆแรงไง
ครับ
รถมือสองเราเราเบาแรงหน่อยมันก็โอเคก็เอาได้ไม่เป็นไรผ่อนไปเรื่อยๆสำหรับ ดีแมก คันนี้สวยครับนะฮะสภาพยังสวยเลยแล้วก็ ถึงจะรุ่นเก่านิดนึง แต่เจ้าของบอกเอาแบบเบาๆแรงสบายใจดีนะครับนี่ฮะโอ้โหสุดยอดเอาละครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชอบรถคอกเราคือเพื่อนกันบ๊ายบาย